จริงๆนะ ทำมีงานอีกเยอะต้องทำยังไม่เสร็จสักอย่างเนี่ยจริงๆปวดหัวมันก็นะงานนะแชร์ก่อนนะแชร์แล้วก็ติดตามกันไว้ <coughs> ไปติดตามได้นะ ชื่ออะไรแตง คนชื่อน้อยคิดยังไงคิดถึงเราไหม ไพ่ดีมีเมตตามหานิยมนะ ติดตามมาแชร์ให้ผมด้วย นะ คุณชื่ออะไร คุณแดงติดแชร์ให้ผมด้วยเนอะนะติดตามเขายังคิดดีอะคุณนะไพ่ดีมีเมตตามหานิยมเขามีความมันรู้สึกดีไพ่ว่ารู้สึกดีไพ่ออกมาความรู้สึกดี นะกดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์ นะ กดแชร์ออกไปนะครับนะกดแชร์ออกไปท่านทั้งหลาย นะ เนสแชร์ยังจ๊ะขอแชร์หน่อยเนสขอแชร์หน่อย ขอบคุณครับโซไลสครีมเนสการงานที่ทำอยู่จะอะไรจะมั่งคั่งไหมครับ ไพ่บอกว่าถ้าจะให้มั่งคั่งมันจะต้องเหมือนกับมีซิกแซกมีแบบคิดค้นอะไรใหม่ๆทำอะไรใหม่ๆไพ่ว่านะที่ทำอยู่นะถ้าจะมั่งคั่งต้องมีคิดค้นอะไรใหม่ๆเสริมเข้าไป ต้องมีการบูสต์นะชื่ออะไรจ๊ะ นัดติดตามแล้วค่ะแชร์3แชร์สามีไปอยู่กับมือที่3เขาจะกลับมาไหมผมดูเขาว่ายากมากครับช่วงนี้3วันนี้ยังไม่มา3วันนี้ยังไม่มาผมพูดไปตามหน้าไพ่นะว่านะ3วันนี้ยังไม่มาว่าไปตามจริงอะนะว่าไปตามจริงไม่มีโกหกใคร นะ ว่าไปตามจริง นะเราดูกันคนละหนึ่งคำถามนะครับนะ แชร์ออกไปแล้วขอบคุณมากที่แชร์นะจัดของขวัญมาด้วยก็ดีนะไม่ว่ากัน จริง นะ กดแชร์กันออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะเมื่อแชร์ออกไป 9,999 แชร์แล้วก็แชร์ออกไปอีก 9,999 แชร์ ฮะ9,999 แชร์เพียงเท่านั้น จัดมา เร็ว ยังไม่มาไม่มีใครมาผมพูดจริงๆไม่ได้โกหกนะ คุณนิด เดี๋ยวสักพักผมก็จะออกแล้วเนี่ย นะช่วยกดแชร์ให้ด้วยละกันคนละ 9,999 แชร์ ฉายา 9,999 นะ นะเข้ามากัน เข้ามากันได้นะคนละ 9,999 แชร์